คุณเคยถูกทิ้งไว้ในบ้านเพียงลำพังในคืนที่ทุกอย่างเงียบสงัดหรือไม่ ทั้งครอบครัวของฉันทิ้งฉันไปเที่ยว และฉันคิดว่ามันจะเป็นแค่คืนธรรมดา แต่เช้าวันรุ่งขึ้นโทรศัพท์ของฉันดังขึ้น100สาย จากแม่สามีเสียงสั่นตื่นตระหนก ฉันเปิดสายและสิ่งที่ฉันได้ยินทำให้หัวใจหยุดเต้น บ้านที่เคยอบอุ่นตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความมืด เงาดำและเสียงที่ฉันไม่สามารถอธิบายได้ คุณกล้าพอไหม ที่จะอยู่บ้านเพียงลำพังและรู้ว่ามีบางสิ่งกำลังจับตามคุณอยู่ กดติดตามและดูเรื่องราวทั้งหมด เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้คุณไม่ควรพลาด ทั้งครอบครัวของฉันไปเที่ยวต่างจังหวัด ทิ้งฉันไว้บ้านเพียงลำพัง ความเงียบในบ้านทำให้ฉันรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครบางคนมองฉันอยู่ข้างหลัง ฉันนั่งอยู่ที่ห้องนั่งเล่น ฟังเสียงนาฬิกาที่ดังติ๊กๆ แต่จู่ๆเสียงแปลกๆดังขึ้นจากชั้นบน เหมือนมีฝีเท้าเดินมาบนพื้นไม้ ฉันกลืนน้ำลายแล้วค่อยๆลุกขึ้น เปิดประตูห้องนอน แต่ไม่มีใครอยู่ ความเย็นแผ่เข้ามาเหมือนมีใครสูดลมหายใจใกล้ๆ ฉันสั่นจนตัวสั่น ใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา จู่ๆโทรศัพท์มือถือดังขึ้น เป็นสายจากแม่สามี แต่สายเข้ามาอย่างต่อเนื่อง100 ครั้งภายในไม่กี่นาที เสียงสั่นของโทรศัพท์ทำให้ฉันใจสั่นยิ่งกว่าเดิม ฉันกดรับสายด้วยมือสั่น แม่สามีพูดเสียงสั่นตื่นตระหนก เกิดอะไรขึ้น ลูก มีคนอยู่ในบ้านหรือเปล่า ฉันหยุดหายใจ แล้วหันไปมองประตูหน้าบ้านที่เปิดออกเล็กน้อย มีรอยเท้าชัดเจนบนพื้นดินเปียกน้ำฝน ฉันรู้สึกเหมือนทุกอย่างรอบตัวกำลังหยุดหมุน เสียงลมหายใจของฉันเองดังเกินไปในความเงียบ แล้วฉันเห็นเงาดำเล็กๆเคลื่อนผ่านหน้าต่าง หัวใจฉันเหมือนจะหยุดเต้น ฉันรีบหยิบกุญแจและล็อกประตู แต่เสียงเคาะดังขึ้นที่หน้าต่างอีกครั้ง ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนความกลัวยืดออกเป็นนาที ฉันแทบไม่สามารถขยับตัวได้ ทันใดนั้นไฟฟ้าดับ ความมืดเข้ามากลืนทุกสิ่ง ฉันรู้ว่ามีใครบางคนอยู่ในบ้านจริงๆ และฉันไม่รู้ว่าเขากำลังอยู่ตรงไหน โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีเสียงพูด มีเพียงข้อความสั้นๆ อยู่นิ่งๆฉันเห็นเธอ ฉันล้มตัวลงกับพื้น ใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด แล้วก็ได้ยินเสียงประตูห้องครัวเปิดช้าๆ ฉันกลั้นหายใจรอให้สิ่งที่ไม่รู้จักปรากฏตัวฉันค่อยๆคลานไปที่ห้องครัว มือยังสั่นจนแทบจับสิ่งของไม่อยู่ ทุกเสียงเล็กๆกลายเป็นเสียงคำรามในหัวฉัน ประตูครัวเปิดอยู่เพียงครึ่งเดียว ความมืดในนั้นเหมือนมีชีวิต ฉันยืนนิ่งมองไปยังเงาที่อยู่ข้างใน หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด แล้วฉันเห็นมือหนึ่งยื่นออกมาจากมุมห้อง นิ้วที่สั่นสะท้านจับแก้วน้ำ แต่ไม่มีใครอยู่ข้างใน ฉันกรีดร้อง และเสียงนั้นสะท้อนกลับจากผนังบ้าน เหมือนมีใครอีกคนอยู่กับฉัน โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง ข้อความใหม่ขึ้นมา อย่าหันไปข้างหลัง ฉันหันไปช้าๆ เห็นเงาดำเคลื่อนผ่านทางประตูห้องนอน แต่พอฉันก้าวไปใกล้มันก็หายไป ความเงียบกลับมาอีกครั้ง ฉันเกือบจะล้มตัวลงน้ำตาไหล แต่เสียงประตูหน้าบ้านดังอีกครั้ง มีใครบางคนพยายามผลักประตูเข้ามา ฉันรีบล็อกประตูทุกบาน แล้วนั่งลงกับพื้นหัวใจเต้นแรง จู่ๆแสงไฟกลับมาทันที และฉันเห็นเงาของคนในบ้าน แต่ไม่ใช่ใครที่ฉันรู้จัก ในเวลานั้นโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง แม่สามีส่งข้อความล่าสุด ฉันอยู่ข้างนอกบ้าน ประตูไม่ได้ล็อกดีหรือเปล่า ใครอยู่ข้างใน ฉันมองไปรอบๆบ้าน ไม่เห็นใคร แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกยังอยู่เต็มบ้าน และฉันรู้ว่ามีใครบางคนอยู่กับฉันจริงๆ แต่เขาไม่ใช่คนธรรมดาฉันสูดลมหายใจลึกๆ พยายามทำใจให้สงบ แต่เสียงฝีเท้าที่แผ่วเบายังดังอยู่บนพื้นไม้ เหมือนใครเดินวนรอบฉันโดยไม่ให้ฉันเห็น ฉันค่อยๆคลานไปที่หน้าต่าง มองออกไปนอกบ้าน ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่รอยเท้าเปียกๆปรากฏบนดินหน้าบ้าน แล้วหายไปในความมืดอย่างลึกลับ โทรศัพท์สั่นอีกครั้ง แม่สามีพูดเสียงสั่นตื่นตระหนก เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ฉันอยู่ข้างนอกแล้ว ฉันรีบวิ่งไปเปิดประตู แต่ทันทีที่ประตูเปิด ฉันเห็นว่าไม่มีใครอยู่ข้างนอก มีเพียงข้อความแปลกๆที่ปรากฏบนพื้นหน้าประตู เขียนด้วยรอยเปื้อนบางอย่าง ฉันอยู่กับเธอแล้ว ฉันถอยหลังไปชนโซฟา และได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆจากห้องนั่งเล่น เสียงเย็นยะเยือกจนเลือดในตัวฉันแข็งตัว ฉันเงยหน้ามอง และเห็นเงาดำสูงใหญ่สะท้อนในกระจก มันยืนอยู่หลังฉันโดยไม่ทำเสียงใดๆ ฉันไม่กล้าขยับตัว ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนโลกหยุดหมุน แล้วมันค่อยๆก้าวเข้ามา หายใจรดหลังคอฉัน และฉันได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ทำไมเธออยู่คนเดียว ฉันรอเธอมานานแล้ว ฉันกรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยิน ความมืดครอบงำบ้าน และทุกสิ่งรอบตัวฉันกลายเป็นฝันร้ายที่มีชีวิตฉันถอยหลังชนผนัง ใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ทุกอย่างเงียบสนิท ยกเว้นเสียงหัวเราะแผ่วเบาที่ก้องอยู่รอบตัว ฉันรวบรวมความกล้า หันหน้าไปยังเงาดำ แต่สิ่งที่ฉันเห็นทำให้เลือดแข็งตัว มันไม่ใช่คนแต่เหมือนร่างโปร่งแสงของใครบางคน ใบหน้าซ่อนอยู่ในเงา แต่ฉันจำได้เป็นหน้าของแม่สามีฉันเอง ฉันอ้าปากค้าง และในขณะนั้นโทรศัพท์สั่นอีกครั้ง ข้อความล่าสุดขึ้นมาว่า ฉันอยู่บ้านแล้ว และเห็นทุกอย่าง ฉันมองไปรอบๆบ้าน และทันใดนั้นแสงไฟสว่างจ้าเผยให้เห็นว่าร่างโปร่งแสงนั้นยืนอยู่ในห้องครัว แต่ทันทีที่ฉันวิ่งเข้าไปมันหายไป เหลือเพียงรอยเท้าเปียกๆบนพื้น ใจฉันยังคงเต้นแรง ฉันรีบล็อกประตูทุกบาน แล้วโทรหาแม่สามีทันที เธอตอบสายด้วยเสียงตื่นตระหนก ฉันอยู่ข้างนอกบ้านแล้ว ทำไมเธออยู่คนเดียว ทุกอย่างปกติดีใช่ไหม ฉันยืนมองบ้านที่เงียบสงัด แล้วได้ยินเสียงฝีเท้าแผ่วเบาจากห้องชั้นบนอีกครั้ง ฉันรู้ว่าสิ่งที่อยู่ในบ้านนี้ยังไม่จากไป และความลึกลับนี้ยังไม่ได้จบลง ฉันไม่สามารถอยู่เฉยได้อีกต่อไป ความกลัวทำให้ฉันตัดสินใจปีนขึ้นบันไดไปชั้นบน ทุกขั้นบันไดดังเอียดเอียดใต้เท้า เสียงเหมือนมีใครกำลังเดินตามฉันทุกย่างก้าว พอขึ้นมาถึงชั้นบน ฉันเห็นประตูห้องนอนปิดอยู่ครึ่งหนึ่ง มือสั่นจนแทบจะคว้าไม่ถึงลูกบิด แต่ความอยากรู้ดันฉันไปข้างหน้า ฉันผลักประตูช้าๆ และเห็นไม่มีใครอยู่ แต่สิ่งที่ทำให้ฉันตื่นตกใจคือกระจกเงา ในกระจกสะท้อนร่างของฉันเอง แต่มีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังฉัน ร่างโปร่งแสงนั้นยิ้มเย็นเยียบ และเงาของมันเหมือนกลืนทุกแสงไฟในห้อง ฉันถอยหลังชนผนัง และได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ทำไมเธอไม่ฟัง ฉันรอเธอมานานแล้ว ฉันสะดุ้งและวิ่งลงบันไดทันที แต่พอถึงชั้นล่างประตูหน้าบ้านก็เปิดเอง สายลมเย็นพัดเข้ามา และในทันใดนั้นฉันเห็นแม่สามียืนอยู่หน้าประตูจริงๆ แต่ใบหน้าของเธอซีดเผือดผิดปกติ เธอสั่นและชี้ไปที่ประตูครัว ฉันค่อยๆหันไป และเห็นเงาโปร่งแสงยืนอยู่ตรงนั้น มันค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้เรา แม่สามีร้องเสียงสั่น นั่นไม่ใช่ฉัน ฉันรู้ทันทีว่าสิ่งที่อยู่ในบ้านนี้ ไม่ใช่มนุษย์ และมันสามารถเลียนแบบใครก็ได้ หัวใจฉันแทบหยุดเต้น เพราะตอนนี้เราอยู่ในบ้านเดียวกันกับสิ่งที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่ฉันกับแม่สามียืนแข็งทื่อ ร่างโปร่งแสงนั้นก้าวเข้ามาใกล้ทุกวินาที สายตาของมันเย็นเยียบจนเลือดแข็งตัว และทันใดนั้นเสียงหัวเราะก้องสะท้อนทั้งบ้าน ฉันกลั้นหายใจ มองให้ชัดว่ามันคือใคร ใบหน้าของมันค่อยๆชัดเจน และสิ่งที่ฉันเห็นทำให้ฉันแทบกรีดร้อง มันเลียนแบบร่างของสามีฉัน แต่ดวงตาของมันดำสนิทไร้ชีวิต แม่สามีฉันจับมือฉันแน่น อย่าขยับ มันสับสนถ้าเรากลัว ฉันรู้ทันทีว่ามันเป็นสิ่งลึกลับที่เลียนแบบคนได้ และเราต้องหาวิธีเอาตัวรอด ฉันสังเกตสิ่งรอบตัว เห็นว่ามีแสงจากโทรศัพท์มือถือสะท้อนตัวมันเล็กน้อย ฉันตัดสินใจใช้แสงสว่าง ชูโทรศัพท์ไปตรงหน้ามัน ร่างโปร่งแสงสั่นสะท้านแล้วกรีดร้องแผ่วเบา ก่อนที่จะค่อยๆละลายไปในอากาศ บ้านกลับมาสงบเงียบ เหมือนทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้น แม่สามีฉันกอดฉันแน่น น้ำตาไหลริน เราต้องระวังบางสิ่งบางอย่างยังไม่ไป ฉันนั่งลงกับพื้น ใจยังเต้นแรงจนแทบระเบิด และมองไปรอบบ้าน ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ลึกในความมืดของห้องครัว ฉันเห็นเงาดำเล็กๆแวบผ่าน เหมือนกำลังมองฉันอยู่ และฉันรู้ทันทีว่า ความระทึกนี้ยังไม่จบลงจริงๆคืนต่อมา ฉันนอนอยู่บนเตียง ใจยังเต้นแรงไม่หยุด ทุกเสียงในบ้านดังเหมือนมีชีวิต เสียงลมพัดเสียงฝีเท้า ทุกเสียงเหมือนกำลังจับจ้องฉัน ฉันพยายามไม่ขยับ แต่ทันใดนั้นโทรศัพท์มือถือดังขึ้น เป็นสายของแม่สามีอีกครั้ง ประตูครัวเปิดเอง เธอเห็นไหม ฉันกลืนน้ำลาย และรีบลุกไปมอง ประตูครัวเปิดออกเพียงเล็กน้อย ข้างในมืดสนิท แต่ฉันเห็นเงาดำเล็กๆเคลื่อนผ่านมุมห้อง เหมือนมันกำลังยิ้มให้ฉัน ความเย็นไหลผ่านร่างฉัน และหัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา ฉันหันไปห้องนั่งเล่น เห็นแม่สามียืนอยู่เงียบๆ แต่ดวงตาเธอสั่นคลอน เหมือนมีบางสิ่งแอบอยู่ในตัวเธอ ทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างหูฉัน ทำไมยังไม่หนีฉันรอเธอ ฉันชักจนตัวแข็ง แล้วได้ยินเสียงฝีเท้าค่อยๆเดินขึ้นบันได ทุกขั้นเหมือนก้องอยู่ในหัวฉัน ฉันรู้ทันทีว่า สิ่งที่อยู่ในบ้านนี้ไม่ได้มาที่นี่เพื่อแค่หลอกให้กลัว มันรอเพื่ออะไรบางอย่าง ฉันคว้ากุญแจและล็อกประตูทุกบาน แต่สายตาไม่อาจละจากเงาดำเล็กๆ มันกำลังเคลื่อนไหว เหมือนรู้ทุกความคิดของฉัน ฉันได้ยินแม่สามีกระซิบ เราต้องหาวิธีเอาตัวรอด ก่อนที่มันจะจับเราได้ และฉันรู้ทันทีว่า ความระทึกครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้นฉันและแม่สามีนั่งหอบอยู่ในมุมห้องนั่งเล่น สายตายังคงจับจ้องทุกเงาในบ้าน เสียงฝีเท้าขึ้นบันไดยังไม่หยุด แต่ครั้งนี้มันเดินตรงมาหาเราอย่างช้าๆ ฉันค่อยๆยกโทรศัพท์มือถือขึ้น เปิดไฟฉายส่องตรงเงา ร่างโปร่งแสงสะท้อนออกมา แต่ทันใดนั้นมันหยุดและค่อยๆเปลี่ยนรูป ดวงตามันเป็นดวงตาของสามีฉันจริงๆ แต่ใบหน้าเย็นชาไร้ชีวิต ฉันกรีดร้อง แม่สามีร้องตาม และมันยิ้มรอยยิ้มนั้นเย็นยะเยือกจนใจฉันหยุดเต้น จู่ๆแสงไฟกระพริบแรง ร่างโปร่งแสงสลายไปในอากาศ แต่เสียงกระซิบยังอยู่รอบตัวเรา ฉันจะกลับมาเธอไม่รอด ความเงียบเข้ามาแทนที่ แต่ทุกคนรู้สิ่งนั้นยังอยู่ในบ้าน เพียงแต่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด และไม่มีใครรู้ว่ามันจะกลับมาเมื่อไหร่ ฉันกับแม่สามีกอดกันแน่น ใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา บ้านสงบลงชั่วครู่ แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกยังคงติดอยู่ในตัวเรา เหมือนมีใครบางคนมองอยู่ตลอดเวลา ฉันรู้ทันทีว่า ความระทึกครั้งนี้ ไม่เคยจบลงจริงๆคืนต่อมา ฉันนอนไม่หลับ ทุกเสียงในบ้านเหมือนกำลังจับจ้องฉัน เสียงลมเสียงฝีเท้าเสียงกระซิบทุกอย่างชัดเจนเกินไป จู่ๆโทรศัพท์มือถือดังขึ้น ข้อความจากแม่สามี ฉันเห็นมัน มันอยู่ข้างหน้าบ้านอีกแล้ว ฉันสะดุ้งจนตัวแข็ง และรีบวิ่งไปมองหน้าต่าง ข้างนอกไม่มีใคร แต่รอยเท้าเปียกปรากฏจากประตูหน้าบ้าน ลากยาวไปจนถึงสวนหลังบ้าน และหายไปในความมืด ฉันตัดสินใจเดินไปสำรวจสวนหลังบ้าน ใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ทุกก้าวเหมือนมีใครมองตาม ทันใดนั้นแสงไฟจากมือถือสะท้อนบนกระจกหน้าต่าง ฉันเห็นเงาดำเล็กๆยืนมองฉันอยู่ข้างในบ้าน ฉันรีบวิ่งกลับ แต่พอถึงประตูแม่สามีฉันหายไป และโทรศัพท์มือถือสั่นอีกครั้ง มีข้อความใหม่ขึ้นมา อยู่นิ่งๆฉันเห็นทุกอย่าง หัวใจฉันแทบหยุดเต้น ความมืดครอบงำทุกอย่าง และเสียงหัวเราะเย็นเยือกดังขึ้นรอบตัวฉัน ฉันรู้ทันทีว่า สิ่งนั้นกลับมาแล้ว และคราวนี้มันไม่ปล่อยให้ฉันรอดง่ายๆ ฉันยืนตัวสั่นอยู่กลางบ้าน ใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา ทุกเสียงรอบตัวดังชัดเกินกว่าที่จะอดทนได้ ฝีเท้าค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ และเสียงหัวเราะเย็นเยียบสะท้อนอยู่ในหัวฉัน ทันใดนั้นประตูห้องนอนเปิดเอง และฉันเห็นร่างโปร่งแสงยืนอยู่ตรงนั้น มันค่อยๆก้าวเข้ามา ใบหน้าค่อยๆเปลี่ยนเป็นหน้าของสามีฉัน แต่ดวงตาดำสนิทไร้ชีวิต ฉันกรีดร้องสุดเสียง แม่สามีฉันจับมือฉันแน่น น้ำตาไหลริน และเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น ฉันไม่ใช่เขา ฉันอยู่ที่นี่นานแล้ว จู่ๆแสงไฟกระพริบแรง ร่างโปร่งแสงกรีดร้อง แล้วค่อยๆละลายไปในความมืด แต่เสียงกระซิบยังคงดังอยู่รอบตัว ฉันจะกลับมาและคราวนี้ไม่มีใครรอด บ้านกลับมาสงบเงียบ แต่หัวใจของเรายังเต้นแรงจนแทบหลุด และฉันรู้ทันทีว่า สิ่งนั้นไม่ได้จากไปไหน มันซ่อนตัวอยู่ทุกมุมบ้าน และรอคอยวันที่จะกลับมาอีกครั้ง ฉันและแม่สามีจ้องตากัน ไม่มีใครกล้าพูดอะไร เพราะเรารู้ว่า ความระทึกครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้นจริงๆ วันรุ่งขึ้น ฉันและแม่สามีนั่งเงียบอยู่ในบ้าน ทุกเสียงยังคงก้องอยู่ในหัว เสียงนาฬิกาเสียงลมเสียงฝีเท้า เหมือนมีใครกำลังจับจ้องเรา ฉันตัดสินใจสำรวจบ้านอีกครั้ง หวังจะหาสาเหตุที่ทำให้เงาดำนั้นกลับมา แต่ทันใดนั้นโทรศัพท์มือถือดังขึ้น ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น เธออยู่คนเดียวอีกแล้ว ฉันเห็นเธอทุกอย่าง ฉันสะดุ้ง และหันไปมองหน้าต่าง เห็นเงาดำเล็กๆยืนอยู่ข้างนอกบ้าน แต่เมื่อฉันพยายามเปิดประตู เงานั้นหายไป เหมือนมันสามารถปรากฏและหายตัวได้ตามใจ แม่สามีฉันกระซิบด้วยเสียงสั่น ฉันรู้มันไม่ได้มาเพื่อตัวเราสองคนเท่านั้น ฉันใจเต้นแรง และทันใดนั้นไฟฟ้าดับ ความมืดเข้ามากลืนทุกอย่าง และฉันได้ยินเสียงหัวเราะแผ่วเบา เหมือนมันอยู่ใกล้ๆแค่เอื้อมมือ ฉันตะโกนเรียกแม่สามี แต่เสียงตอบกลับมาไม่ใช่เสียงของเธอ มันคือเสียงเย็นเยือก เหมือนกระซิบจากโลกอื่น ทำไมยังไม่หนี ฉันรอเธอมานานแล้ว หัวใจฉันแทบหยุดเต้น และฉันรู้ทันทีว่า ครั้งนี้มันไม่ได้กลับมาเพื่อตกใจเราเล่นๆ มันกลับมาเพื่อตามล่าจริงๆ ฉันรู้สึกเหมือนทุกสิ่งรอบตัวหยุดหมุน ความมืดครอบคลุมทั้งบ้าน เสียงหัวเราะเย็นเยือกดังรอบตัว ฉันกับแม่สามีนั่งแน่นิ่ง ไม่กล้าหายใจแรงเกินไป ทันใดนั้นแสงไฟสว่างวาบเผยให้เห็นเงาดำสูงใหญ่ยืนอยู่กลางห้องนั่งเล่น มันไม่ใช่เงาธรรมดา แต่เป็นร่างของชายผู้สูงอายุใบหน้าเหี่ยวย่น แต่ดวงตาดำสนิทไร้ชีวิต แม่สามีฉันสั่นเทา และฉันกลืนน้ำลาย ฉันได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง ฉันไม่ใช่คนธรรมดา ฉันอยู่ในบ้านนี้มานานหลายปี และฉันต้องการเธอคนเดียว ร่างนั้นค่อยๆก้าวเข้ามา ทุกก้าวเหมือนกดหัวใจฉันให้หยุดเต้น ฉันกรีดร้องสุดเสียง แต่เสียงกรีดร้องกลับสะท้อนกลับจากผนัง เหมือนมีใครอีกหลายร่างอยู่รอบตัว แม่สามีฉันคว้าข้อมือฉันแน่น น้ำตาไหลริน และทันใดนั้นสิ่งประหลาดเกิดขึ้น ร่างโปร่งแสงสั่นสะท้านแล้วค่อยๆละลายหายไป ทิ้งเพียงความเงียบสงัด แต่ในความมืดฉันเห็นดวงตาดำเล็กๆส่องแสงจ้องมาที่ฉัน ฉันรู้ทันที สิ่งนี้ไม่เคยจากไป มันซ่อนตัวอยู่ทุกมุมบ้าน และรอวันที่จะกลับมา ครั้งต่อไป ฉันอาจหนีไม่พ้น หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา ความระทึกครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้นจริงๆ และฉันรู้ว่า บ้านหลังนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคืนถัดมา ฉันนอนไม่หลับอีกครั้ง ทุกเสียงในบ้านชัดเจนเกินไป เสียงลมเสียงฝีเท้าเสียงกระซิบ เหมือนมีใครจับจ้องฉันอยู่ทุกวินาที ฉันลุกขึ้นเดินสำรวจบ้าน แต่ทันใดนั้นโทรศัพท์มือถือดังขึ้น ข้อความใหม่จากแม่สามี ประตูห้องนอนเปิดเอง เธอเห็นไหม ฉันสะดุ้ง และเดินไปมอง ประตูห้องนอนเปิดเพียงครึ่งหนึ่ง และเงาดำเล็กๆแวบผ่านมุมห้อง เหมือนมันกำลังยิ้มให้ฉัน ฉันรีบวิ่งไปบอกแม่สามี แต่พอหันกลับเธอหายไป เหลือเพียงฉันคนเดียว และโทรศัพท์สั่นอีกครั้ง มีข้อความใหม่ อยู่นิ่งๆ ฉันเห็นทุกอย่าง หัวใจฉันแทบหลุดออกมา ความมืดเข้ามากลืนทุกอย่าง และเสียงหัวเราะเย็นเยือกดังขึ้นรอบตัวฉัน ฉันรู้ทันทีว่า เงาดำนั้นกลับมาแล้ว และคราวนี้มันไม่ปล่อยให้ฉันรอดง่ายๆ ฉันคว้ากุญแจและล็อกประตูทุกบาน แต่ทุกย่างก้าวเหมือนมีใครกำลังเดินตามฉัน และฉันรู้ทันทีว่า ความระทึกครั้งนี้ยังไม่จบ มันเพิ่งเริ่มต้นและฉันต้องหาทางเอาตัวรอดจากสิ่งนั้นให้ได้ฉันยืนตัวสั่นอยู่กลางบ้าน ทุกเสียงรอบตัวชัดเจนเกินจะทน ฝีเท้าค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ และเสียงหัวเราะเย็นเยือกดังรอบห้อง ทันใดนั้นแสงไฟสว่างวาบเผยให้เห็นร่างโปร่งแสงสูงใหญ่ ใบหน้าค่อยๆเปลี่ยนเป็นสามีฉัน แต่ดวงตาดำสนิทไร้ชีวิต ฉันกรีดร้องสุดเสียง แม่สามีวิ่งเข้ามาคว้าข้อมือฉัน น้ำตาไหลริน และเสียงกระซิบเย็นเยือกดังขึ้น ฉันไม่ใช่เขา ฉันอยู่ในบ้านนี้มานานหลายปี และฉันต้องการเธอคนเดียว ร่างโปร่งแสงค่อยๆก้าวเข้ามา หัวใจฉันแทบหยุดเต้น ทุกย่างก้าวเหมือนกดหัวใจฉันให้แตกสลาย ทันใดนั้นแสงไฟกระพริบแรง ร่างโปร่งแสงกรีดร้องแล้วค่อยๆละลายไปในอากาศ แต่เสียงกระซิบยังคงดังอยู่ ฉันจะกลับมา และคราวนี้ไม่มีใครรอด บ้านกลับมาสงบเงียบ แต่หัวใจฉันยังเต้นแรงจนแทบหลุด และฉันรู้ทันทีว่า สิ่งนั้นไม่ได้จากไปไหน มันซ่อนตัวอยู่ทุกมุมบ้าน และรอวันที่จะกลับมาอีกครั้ง ฉันกับแม่สามีจ้องตากัน ไม่มีใครกล้าพูดอะไร เพราะเรารู้ว่า ความระทึกครั้งนี้เพิ่งเริ่มต้นจริงๆ และบ้านหลังนี้ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปหลายสัปดาห์หลังจากเหตุการณ์นั้น ฉันและแม่สามียังคงอาศัยอยู่ในบ้าน แต่ทุกมุมบ้านเต็มไปด้วยความระแวง เราไม่กล้านอนเพียงลำพัง และทุกเสียงเล็กๆทำให้หัวใจเต้นแรง คืนหนึ่งขณะที่ฉันกำลังเช็ดโต๊ะในครัว ฉันได้ยินเสียงเคาะเบาๆจากชั้นบน เหมือนใครกำลังเรียกฉัน ฉันใจเต้นแรง และค่อยๆปีนขึ้นบันได พอขึ้นมาถึงชั้นบน ฉันเห็นประตูห้องนอนปิดครึ่งหนึ่ง แต่ทันใดนั้นประตูเปิดเอง ร่างโปร่งแสงปรากฏตรงกลางห้อง ครั้งนี้มันไม่ได้เลียนแบบสามีฉัน มันเป็นเงาดำสูงใหญ่ ดวงตาดำสนิทมองมาที่ฉัน และเสียงกระซิบดังขึ้นในหัว เธอหนีไม่พ้นอีกแล้ว ฉันถอยหลังชนผนัง และโทรศัพท์มือถือสั่นแรง มีข้อความจากแม่สามี ฉันได้ยินเสียงมันอยู่ข้างหลังเธอ ฉันหันไปช้าๆ และเห็นเงาดำนั้นก้าวเข้ามาใกล้ หัวใจฉันแทบหยุดเต้น และฉันรู้ทันที ความระทึกครั้งนี้ ไม่ได้จบเพียงแค่ครั้งเดียว บ้านหลังนี้ กลายเป็นกับดักของมันแล้วฉันยืนตัวสั่นอยู่กลางห้อง เงาดำสูงใหญ่ก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาดำสนิทมองตรงมาที่ฉัน หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา ทันใดนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ฉันอยู่ที่นี่มานานแล้ว และฉันต้องการเธอเพียงคนเดียว ฉันพยายามวิ่งออกจากห้อง แต่ประตูล็อกเองโดยไม่มีใครสัมผัส แม่สามีวิ่งเข้ามาเรียกฉัน แต่ร่างเงาดำขวางทางเราไว้ ทุกย่างก้าวของมันเหมือนกดหัวใจให้หยุดเต้น ฉันสังเกตเห็นแสงเล็กๆจากโทรศัพท์มือถือ สะท้อนร่างมันเพียงเล็กน้อย ฉันตัดสินใจชูมือถือไปตรงร่างเงา มันสะท้านแล้วกรีดร้องแผ่วเบา ก่อนจะค่อยๆละลายไปในความมืด บ้านกลับมาสงบ แต่หัวใจฉันยังเต้นแรง และฉันรู้ทันทีว่า มันยังอยู่เพียงแต่ซ่อนตัวอยู่ทุกมุมบ้าน รอวันที่จะกลับมาอีกครั้ง แม่สามีจับมือฉันแน่น น้ำตาไหลริน เราจ้องตากันโดยไม่กล้าพูดอะไร เพราะรู้ว่าความระทึกนี้เพิ่งเริ่มต้นจริงๆ และบ้านหลังนี้ จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก หลายวันต่อมา บ้านกลับมาสงบ แต่ความระทึกยังไม่จบ ฉันกับแม่สามียังคงหลับตื่นด้วยความระแวง ทุกเสียงเล็กๆทำให้หัวใจเต้นแรง เหมือนมีใครจับจ้องเราอยู่ทุกวินาที คืนหนึ่งฉันได้ยินเสียงฝีเท้าค่อยๆเดินขึ้นบันได แต่ครั้งนี้มันไม่ได้อยู่ในบ้าน มันอยู่บนหลังคาเสียงสะท้อนเหมือนใกล้มาก ฉันใจเต้นแรง และเห็นเงาดำเล็กๆแวบผ่านหน้าต่าง ฉันรีบโทรหาแม่สามี แต่ทันใดนั้นประตูบ้านปิดเอง ลมพัดแรงจนกระจกสั่น เสียงโห่เราะเย็นเยียบดังขึ้นรอบตัว และข้อความในโทรศัพท์ปรากฏขึ้นเอง คราวนี้ฉันจะไม่ปล่อยเธอไป ฉันกับแม่สามียืนตัวแข็ง เงาดำค่อยๆปรากฏตรงกลางบ้าน สูงใหญ่ดวงตาดำสนิท และมันเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ เหมือนรู้ทุกความคิดของเรา หัวใจฉันแทบหลุดออกมา และฉันรู้ทันที ความระทึกครั้งนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว บ้านหลังนี้ กลายเป็นกับดักของมันแล้ว และเราจะไม่มีวันหนีพ้นง่ายๆ ฉันกับแม่สามียืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุด ทุกย่างก้าวของเงาดำเหมือนกดหัวใจให้หยุดเต้น และเสียงกระซิบเย็นเยือกดังขึ้น คราวนี้ไม่มีใครรอด ฉันตัดสินใจรวบรวมความกล้า คว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดไฟฉายตรงหน้าเงาดำ ร่างนั้นสถาน และเริ่มเผยใบหน้าที่แท้จริง มันไม่ใช่สามีไม่ใช่ใครที่เรารู้จัก แต่เป็นร่างชายสูงใหญ่ ใบหน้าบิดเบี้ยวเหมือนปีศาจ ดวงตาดำสนิทมองเราด้วยความหิวโหย และมันกระซิบเสียงเย็น ฉันอยู่ที่นี่ บ้านนี้เป็นของฉัน ทันใดนั้นแสงไฟกระพริบแรง ร่างเงาดำกรีดร้องแผ่วเบา แล้วค่อยๆละลายไปในความมืด บ้านกลับมาสงบ แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกยังคงติดอยู่รอบตัว ฉันรู้ทันทีว่า มันไม่ได้จากไปไหน มันซ่อนตัวอยู่ทุกมุมบ้าน รอคอยวันที่จะกลับมาอีกครั้ง และคราวนี้ เราอาจหนีไม่พ้น แม่สามีจับมือฉันแน่น น้ำตาไหลริน เราจ้องตากัน ไม่กล้าพูดอะไร เพราะรู้ว่า ความระทึกนี้เพิ่งเริ่มต้นจริงๆ และบ้านหลังนี้ จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกหลายเดือนผ่านไป ฉันและแม่สามียังคงระแวงทุกวินาที บ้านเงียบสงัด แต่ทุกเสียงเล็กๆทำให้เราตื่นตระหนก เสียงลมเสียงฝีเท้า เสียงกระซิบ เหมือนมีใครจับจ้องเราอยู่ คืนหนึ่งขณะที่ฉันกำลังปิดไฟในห้องนั่งเล่น ฉันเห็นเงาดำเล็กๆแวบผ่านหน้าต่าง มันปรากฏโดยไม่มีเสียง เหมือนมันสามารถมองเราได้จากทุกมุม ฉันรีบโทรหาแม่สามี แต่เธอตอบสายด้วยเสียงสั่น ฉันเห็นมัน มันยืนอยู่บนระเบียงหลังบ้าน ฉันค่อยๆเดินไปมอง และทันใดนั้นประตูหน้าบ้านเปิดเอง ลมเย็นพัดเข้ามาแรง และเสียงโห่ร้องเย็นเยียบดังขึ้นรอบตัว ข้อความในโทรศัพท์ปรากฏขึ้นเอง คราวนี้ฉันจะจับเธอให้ได้ ฉันกับแม่สามียืนตัวแข็ง เงาดำสูงใหญ่ค่อยๆก้าวเข้ามา ดวงตาดำสนิทมองตรงมาที่เรา เหมือนรู้ทุกความคิดของเรา หัวใจฉันแทบหลุดออกมา และฉันรู้ทันที ความระทึกครั้งนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว บ้านหลังนี้ กลายเป็นกับดักของมันแล้ว และคราวนี้ เราอาจไม่มีทางหนีอีกรุ่งเช้า ฉันกับแม่สามียังคงนั่งในบ้านเงียบสงัด แต่ใจเราสงบลงเล็กน้อย ทุกอย่างรอบตัวกลับมาสงบ ไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีเสียงหัวเราะแผ่วเบา เหมือนความมืดได้ถูกขับไล่ไปชั่วคราว แม่สามีหันมาจ้องตาฉัน น้ำตาไหลรินแต่แววตาเต็มไปด้วยความโล่งใจ ฉันคิดว่าเราไม่รอดแล้วจริงๆ ฉันเพียงยิ้มและกอดเธอแน่น เรารู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือบทเรียน และเราต้องระวังตัวเสมอ ฉันเดินสำรวจบ้านครั้งสุดท้าย ทุกมุมเงียบสงัด รอยเท้าที่เคยปรากฏหายไป และแม้บางครั้งจะมีเสียงลมเบาๆ แต่ไม่มีสิ่งใดปรากฏตัวอีก ความรู้สึกเย็นยะเยือกค่อยๆเลือนหายไป แทนที่ด้วยความอบอุ่นและความปลอดภัย บ้านกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แม้เรารู้ดี ความลึกลับอาจไม่จากไปตลอดกาล แต่เรากล้าตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตต่อไป ด้วยความระมัดระวังและความเข้มแข็งในใจ ฉันนั่งลงริมหน้าต่าง มองแสงอาทิตย์ที่ลอดเข้ามา และยิ้มอย่างสงบ เพราะครั้งนี้ เราเอาชนะความกลัว และบ้านนี้ยังคงเป็นของเรา